ช่วยด้วยเริ่มนี้ช่วงอาร์เทลบ็อกซิ่งแม่งปิงครับผม คิมุระโอ้โหเต่าแต่ไม่ใช่ติกเต่าโอเคเคาน์เตอร์ครับผม เบสิกสมาร์ทครับ เบสิกครับผม ลองกาดครับ มาเต่าเยอะ มาเต่าเยอะ มาเบสิกครับผม total เบสมาร์ทครับผมแล้วก็ไซก็เออ โอเคครับผม มา เดี๋ยวเรามา เอาครบร้อยแล้ว จะได้หมัดซ้ายครับ โอ้ย ปิงใช่ไหม มาซ้ายแล้ว ซ้ายแล้วมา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  มา มามาแล้ว ตีโกดโผล่นะครับผม อ่ะทำไมภาษาไทย อ่ะเดี๋ยวโอเคอีกอีกรอบนึงอีกรอบนึงตะกี้ ดูพี่นะผม มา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 ของจริงรอบนี้ Slugger ครับผม ไมคอนมาแล้ว Slugger ตอนนี้ Slugger ครับผม มามามา ชิง Slugger แล้ว ครับ Slugger มา เดี๋ยวผมหาคนดูหาคนมาต่อยด้วยนะ หาแป๊บหนึ่งนะผม อืม ครับผม มาดิวะ ใครก็ได้มาเถอะมาเถอะ มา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  โอเคแล้วได้คู่โชว์คนแรกแล้วนะครับผม มามา ขอใช้ลองการวะมา ลองการมาแล้วลองการมา ลองการมาลองการมาวะลองการมาวะ เอาวะเอาวะ โอ้ยทำไมผมกดต่อยไม่ไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเก็บปิงปิงปิงช่วยหน่อยปิงปิงปิงเออปิง ปิงให้ปิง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  โอ้อุ้ย ตะกี้กดเพี้ยผมกดปิงเฉย มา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  อุ้ย ปิงชิบหายเลยทุกคนดู ปิงจังวะเกม โอ้ตะกี้ที่เคาน์เตอร์ผมมา ปิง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 ชิบหายเลย ปิงเฮี้ยๆทุกคน เดี๋ยว มาเสียงเกมก่อนมาเสียงเกมก่อน อ่าซึ่งผมก็เอาตัวคลิป แยกออกจากโมเดลวีนะเนื่องจาก ผม เสียงเกมแม่งดังผมเลยต้องมานั่นแหละโอเคงั้นก็มาต่อมาต่อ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  ปิงแล้วปิงแล้ว ใช่ไหม แล้วมันก็ว่ากลับมาเป็นภาษาอังกฤษอ่ะพ่อมึงเกม เกม เกมเกมเกม อ้อย อ้อยอ้อย อ้อยพอแล้ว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 ไอ้หนุ่ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกมแม่งกวนตีชิบหายเลยคน มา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  มามามาครับมาครับมาครับน้องมาครับ มาครับมาครับมาครับ มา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  มาครับโอ้โหหลบได้ perfect dodge มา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  แอะ ดาวไปหนึ่งครับผม มามา ปิงยาวใช่ไหม ถ้าไม่ปิงนะผมเล่นได้แล้วเนี่ย มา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  อ้าวเดี๋ยว อืม อืม มาครับมาครับมาครับ เขาก็ดาวหนึ่งแล้ว ต่างคนต่างดาวครับจังหวะนี้ มีแต่คนที่แข็งแกร่งนั้นถึงจะอยู่บนสังเวียนได้ มาครับมาครับ มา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  ดับเครื่องชน มา ดับเครื่องชนมาแล้วเอออย่า เออ อืม ดับเครื่องชนไหนดีดับเครื่องชนอืม อืม ดับเครื่องชนดับเครื่องชนเอ้ยโจ้ มามา ดับเครื่องชนอย่าให้ดับเครื่องชนนะดับเครื่องชนอะไรแกตายแน่เออ ดับเครื่องชนรู้จักป่ายน้อง มาครับมา ที่ผมฟูฟิกดอนไหมไม่ฟูฟิกดอนให้ โอเคโหที่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มาชัดเป็นไงตึกปะล่ะ เอาจริงไม่ค่อยเล่น Slugger เลยไม่ค่อยเก่งมากถ้าใครมีคำแนะนำตอนเล่น Slugger ก็ มาช่วยบอกกันได้นะครับผม
โล
เพราะปกติเล่นแต่สมัยกับพิปโป้นะครับผม
หมดครับผม
คือปกติก็เล่น Smash เพราะว่าเป็นมาที่นาที่สุดแล้วก็จะเกาะดีด้วยครับผม ถึงอาจจะลดจับทางง่ายไปหน่อยก็เถอะนะ มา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 ต่อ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  อุ้ย ไม่นะไม่นะ
ว้า
ผมโดนเขา โอ้โดนเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ด้วยวะ
พอได้เยอะ
อู้หลบได้หลบได้ออกไปชุดหนึ่ง
อืม
โอเค โอเคผมเคาน์เตอร์เขาได้ละโอเค ท่านี้ผมคุ้มแล้วท่านี้ผมคุ้มละขอ
เราแล้ว
โอ้ดูเคาน์เตอร์วะ เยอะจัง โอเค
ไปหาพี่เล็กเลย
มา ขออีกชุดโอ้ ไม่ได้วะมาละ เดี๋ยวรอบนี้ เราได้ เดี๋ยวดาวรอบนี้เสร็จเขาก็โดนผมพิชาแล้วมั่งห่วง มา มาเลย มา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 เฮ้อมาเฮ้อมาเฮ้อ มาเลยเอ้ยเอ้ย ไปชุดหนึ่ง เอาไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนมาเนี่ย อืม เอ้ย อืมอืมอืม เฮ้ยไม่ตายมาตีดีใช่ไหม ต้องเจอนี่นี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อืม มันต้องเจอแบบนี้ คนที่สอง นะครับโอ้คนนี้คนนี้คนนี้ silver คนนี้ silver โอ้ bullet bullet ก็บา bullet เธอผมไม่กลัวอยู่แล้ว มาเฮ้อะมาเฮ้อะ เดี๋ยวดับเครื่องชนยังไม่ดับลองเชิญมาก่อนลองเชิญมาก่อน ลองเชิญไปก่อนลองเชิญไปก่อนอุ้ยเดี๋ยวหลบทันวะ อุ้ย เราต้องลองเชิญไปก่อนลองลองลอง ลองเชิญไปก่อนลองเชิญไปก่อน มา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  อุ้ยดูเคาน์เตอร์ ถ้าวันนี้ไม่ซ้อมเคาน์เตอร์มานะผมโดนเขายับอ่ะ มามาเฮ้อะมาเฮ้อะมาเฮ้อะ มาเฮ้อะมา มา มามา เล่นระยะไกลเหรอฮุกวงนอกเหรอไม่ฮุกวงในเหรอครับไม่ฮุกวงในเหรอครับ ไม่กล้าเหรอไม่กล้าเหรอ อืมมามาเถอะต่อยมาเลยต่อยมาเถอะแค่มันแยบทำได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ติดเคาน์เตอร์ผมคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก Slugger โดน nerf มาด้วยไอ้ห่า มามาชิบหาย มา มาเหอะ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  มาเหอะ โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะอย่าละอย่าละ โอ้เคาน์เตอร์เขาได้ดีเมื่อกี้ มา มาเลยมามามา มาชัดอุ้ยไม่โดน มามาเลยมาเลยมาคิดว่าตึงใช่ไหมคิดว่าตึงใช่ไหมมาเถอะ มามา ใส่สุดครับผมใส่สุดมา คิดว่าเร็วมากใช่ไหมคิดว่าเร็วมากใช่ไหม มามาเถอะ อู้อู้อย่าละจะตายแล้วเขาจะตายแล้ว ดาวอย่างเงี้ยผมอ่ะ เปิดมาเราก็ดาวไปอีกแล้วรอบหนึ่งครับผม มาครับมา มา มามามาเหอะมาเหอะ bullet แล้วไงครับ bullet แล้วไงบุกกระสุนเลยกระสุน เดี๋ยวเจอมันฆ่าหมี อุ้ยอุ้ยอย่าละอย่าละ มา Slugger มันโดน nerf อะมันโดน nerf จอกอผมเลยไม่ค่อยใช้ เอ็ม สอง เท่าไหร่ มาส่วนคนนี้ผมต้องใช้ เอ็ม สอง ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเหมือนว่าเขาจะมี step ในการก็คือ footwork เขาไม่ใช่สาย fighter แบบผมอะ มา มีคน toxic ในเซิร์ฟด้วยว่ะชิบหายละแย่มากอะดูดิ โอ้โหดูเข้ามาดูเดอะเคาน์เตอร์แล้ววะ มามาครับมาครับ โอ้ตะกี้จะชาร์จมาสามารถเลยตัว <laughs> อ้อย อ้อย อ้อยอ้อย อ้อย มามามา เดี๋ยวเขาไม่ใช่ตีวะ แต่ยังไงก็ต้องเออ ดับเครื่องชน เย้ ดับเครื่องชนโว้ยมาเยอะเยอะเยอะ ดับเครื่องชน ดับเครื่องชน อืม มาเลย footwork เนี่ย footwork เนี่ยเขาเขาเริ่ม save แล้วเขาเริ่ม save แล้วว่ะ มามามาผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วผมก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ดับเครื่องชนดูดิเกือบตกเวทีเกือบตกเวทีครับ คิดว่าเก๋าเหรอ ฮะ ทุกคนนั้นคิดว่าเก๋าเหรอ มามาเหอะมาเหอะ มาเหอะมาเหอะมาเหอะ มาเลยมาเลย ไม่นะไม่นะอย่าละอย่าละอย่า โอ้เคาน์เตอร์เขาได้เคาน์เตอร์เอ็มทองเขาได้ อย่าละอย่าอย่าไปขอเอ็มโอเคผมลบเอ็มหนึ่งเขาได้เดียวแต่ผมไม่ได้ perfect lot ก็ แย่ โอเค ผมใช้เทคนิคมันรอเขาได้สวยเลย อืม เฮ้ยอืม โอ้โอ้อย่าละอย่าละอย่าละโอ้อย่าละ ก่อนผมก่อนผมจะขอสักหมัดละกัน สักหมัดละกันโอเค พอจะละ เท่านี้ก็คุ้มอยู่ มา ถ้าเขาได้ที่เขาก็แพ้เพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะดับเครื่องชนอีกรอบนะครับผม ตรงนี้ต้องขอตัว footwork หนีก่อน footwork footwork หนีครับผมมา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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้เขาตึงว่ะ มาคนนี้เขาตึง มามามา โอ้โอ้ มา มาครับ มาครับ มาเลย ผมดับเครื่องชนเขาไม่ได้วะแย่จัง <laughs> มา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  โอ้ไม่ง เกลียดว่ะไอ้พวก footwork เนี่ย เขาเซฟว่าแย่ว่ะชิบหาย ไม่ footwork หนีผมก็กัดอยู่ดีอะกัดไม่ปล่อยอะขอโทษครับผม ใครจะเป็นผู้โชคดีคนสุดท้ายผมอะ คนที่โชคดีคือคนสุดท้ายผม คนผู้โชคดีคนสุดท้ายคือใครนะ อุ้ยอุ้ยนู่นนู่นนู่นไปคอคนนู้นไปคอคนนู้น มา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  คนสุดท้ายของคลิปแล้วมา แฮลโลแฮลโลแฮลโลอะ แฮลโลมา โอ้ my god ตีผมโดนเดี๋ยวผมไม่รู้เลย มา อุ้ย อุ้ยเขาใช้เทคนิคแบบอนิเมะว่ะ พูดเลยอ่ะมาว่ะมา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  ลุยอืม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 เอาไปเอาไปต่อยมาต่อยมา ผมก็ไม่ได้โกยละก็ไม่ได้โกยละก็ไม่ได้โกยละ มา ผมก็ไม่ได้โกยแล้วนะ มาเถอะมาเถอะมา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 เถอะ ผมก็ไม่ได้โกยแล้ว เพราะว่ามันก็เป็นแค่เป็นหมัดเนื้อเคาน์เตอร์ไม่ตีเคาน์เตอร์ก็สกิดครับผม ส่วนผมอ่ะ แต่ว่า ผู้โชคดีคนไทยคนนี้ก็เก่งมากครับผมเขาเก่งเขาเก่งมาก ขอชื่นชมเลย ครับผม มามามาอุ้ยผมนอตีเขาอะ เอาละเอาละอันตีแฮโลไม่แรงขนาดนั้น ผมน่าจะเลือดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา โอเค ศูนย์จุดหนึ่ง จริงด้วย ถ้าผมเคาน์เตอร์เขาได้ผมก็ชนะแต่ผมเคาน์เตอร์แต่ผมโดนเขาเคาน์เตอร์แทน ใช่ถ้าตีเคาน์เตอร์คือจบ มาครับผม มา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  อุ้ย โอ้ยผมต่อยไม่ไปว่ะแย่ว่ะ มา มามามาเอาชาร์จ เอ็ม วัน เอ็ม วัน เอ็ม วัน เอ็ม ทู ผมว่าเราใกล้ถึงเวลาแล้วว่ะ เราใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้อง ใช้ ดับเครื่องชน เออดับเครื่องชน เออ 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 อัปเปอร์คัท เจอ มาดับเครื่องชนแล้วมา เดี๋ยวมันเต็มพิกัดแล้วดับเครื่องชนเต็มพิกัดนะผม มาแล้วมาละ เขาเขาเขาเพิ่งลุกขึ้นมาแล้วเขาก็โดนผมอติใส่เขานั่นแหละ <laughs> ขนาดแค่โดนนั่นน่ะ อ่ะ มาเลยมาเลย ต่างคนต่างสองครับผม เขาจะชันตีเหรอตะกี้ แต่ขอชื่นชมนะว่าเขาใช้จอเคาน์เตอร์ได้ดีมากครับผม ก็เขาก็เป็นคนที่เรียกเคาน์เตอร์ได้ดีอ่ะผมไม่คิดสภาพผมไม่อยากคิดสภาพตอนเขาเรียกเคาน์เตอร์เลย ก็ ครับผม จริงก็อยากเอาอีกสักคนนะแต่ว่าเหมือน ก็พอละ ผมก็ จบคลิปเลยกันก็ขอบคุณ สำหรับการเข้ามาดูคลิปนี้นะผมขอบคุณอ่าด้วยนะผม ก็ก่อนไปก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็สำหรับใครที่อยากมาเป็น ลูกค่ายมวยใน UBG ก็ อืม ก็ไปดูในเรียตี้ครับผมในเรียตี้มี ไอ จี อยู่ครับผม บ๊ายบาย